คลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรอคอยอยู่ครับ แล้วก็คงอยากรู้เหลือเกินครับว่ากองหน้าที่ตกเป็นข่าวลืออย่างหนาหูที่ชื่อว่าราสมุส ฮอยลุนเนี่ย เป็นใครมาจากไหน ถ้าดีลนี้มันเกิดขึ้นจริงครับฮอยลุนจะตอบโจทย์ในการยืนตัวเป้าในยุคใหม่ที่สามารถเล่นเป็น false nine ได้ มีส่วนร่วมกับเกมได้ คอยเชื่อมให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ซึ่งถ้าได้เข้ามา ก็น่าสนใจครับ กับเด็กที่อายุยังไม่ ยี่สิบ ปีเต็มด้วยซ้ำครับ กำลังจะได้โอกาสจากสโมสรยิ่งใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบวันนี้ของเราครับ มีฟีเจอร์ Super Thanks เป็นการสนับสนุนโดยตรงนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรอคอยอยู่ครับ แล้วก็คงอยากรู้เหลือเกินครับว่ากองหน้าที่ตกเป็นข่าวลืออย่างหนาหูที่ชื่อว่าราสมุส ฮอยลุนเนี่ย เป็นใครมาจากไหน และอยู่ใน list ความสนใจของแมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจนจริงจังหรือเปล่า เพราะการเดินหมากในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับแมนยูไนเต็ดค่อนข้างจะพิถีพิถันมากครับ ได้เมสันเมาท์มาแล้ว ได้อังเดรโอนาน่ามาแล้ว หลังจากนี้เป้าหมายที่มันชัดเจนก็คือกองหน้าครับ ซึ่งค่อนข้างจะล็อกสเปคมาอยู่ที่ราสมุส ฮอยลุน ดาวรุ่งจากอาตาลันตา วันนี้พาไปรู้จักกันครับว่า หัวหอกชาวเดนมาร์กคนนี้ครับเป็นใครมาจากไหน มีดีอย่างไร และถ้าหากย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดจริงๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน วันนี้ติดตามไปนี้พร้อมๆกันนะครับ เรื่องราวของนักฟุตบอลนะครับ หลายๆครั้งปูมหลังเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก หลงไหล เล่นฟุตบอล ข้างถนน ชีวิตแร้นแค้น พยายามดิ้นรนต่อสู้ แต่ถ้ามองไปที่ชีวิตของราสมุส ฮอยลุน อันนี้อาจจะมีความแตกต่างครับ เพราะเขาได้รับโอกาสจากครอบครัวเยอะมากได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเยอะเช่นกัน และได้ทดลองเล่นกีฬาหลากหลายชนิดมากๆครับ ฟุตบอลคือหนึ่งในนั้นใช่ครับ แต่มันยังรวมถึงว่ายน้ำ วอลเลย์บอล แบดมินตัน เทนนิส หรือแม้กระทั่ง ฟุตบอลชายหาดครับ อันเดอร์ส ฮอยลุนนะครับ ผู้เป็นพ่อเคยเปิดเผยบอกว่า ซึ่งสุดท้ายแล้วในช่วงอายุสัก สี่ห้า ขวบเนี่ยความสามารถอันโดดเด่นของลูกชายของเขาเนี่ยคือว่ายน้ำครับ ถึงขั้นว่ามีสตาฟของทีมว่ายน้ำในเมืองอะนะฮะโทรมาหาเองเลยครับว่า ลูกของคุณมีพรสวรรค์นะเทพมาก เดี๋ยวจะปลุกปั้นให้กลายเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติได้เลยแล้วก็โน้มน้าวให้เซ็นสัญญาเข้าสโมสรครับเพื่อการฝึกซ้อมอย่างจริงจังซึ่งครอบครัวก็ support นะครับและลาสมุส ฮอยลุนก็ ตกลงครับกลายเป็นฉลามน้อยครับที่อยู่ในสโมสรว่ายน้ำท้องถิ่นและก็ไม่ทำให้สตาฟโค้ชผิดหวังนะครับเพราะผลงานของเขานั้นโดดเด่นจริงๆครับในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าฮอสโฮมนะครับที่อยู่ทางตอนเหนือของโคเปนเฮเกน ห่างกันระยะประมาณสักยี่สิบห้ากิโลเมตรว่ากันว่าเจ้าหนูราสมุสเนี่ยเป็นนักว่ายน้ำดาวรุ่ง ที่ถูกจับตามองอย่างมากครับและถูกคาดการณ์ว่าอนาคตเนี่ยขึ้นไปสู่ทีมชาติและไปถึงเวทีโอลิมปิก มีโอกาสเป็นแบบนั้นเลยครับแต่จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นตอนสักอายุเก้าขวบสิบขวบครับในจังหวะที่กำลังจะเอาจริงเอาจัง กับการเป็นนักว่ายน้ำนะมันก็มีอะไรบางอย่างครับ ที่ดลจิตดลใจให้เขากลับมาคิดอีกรอบหนึ่งเพราะในทุกครั้งเนี่ยถามว่าเวลาไปซ้อมว่ายน้ำมีความสุขไหมสนุกไหมแน่นอนครับ มีความสุขสนุกสนานแล้วทำผลงานได้ดีด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่มันติดค้างอยู่ในใจของฮอยลุนก็คือมันยังมีอะไรที่มันสนุกกว่านี้และเขาก็นึกย้อนไปถึงสมัยเด็กๆครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกิจกรรมที่มันทำให้เขามีความสุขที่สุดก็คือการเล่นฟุตบอลครับนั่นจึงเป็นจุดที่ทำให้เขากลับมาคุยกับครอบครัวอีกครั้ง ตอนอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบเนี่ยนะฮะ คุยกันแบบเปิดอกเลยว่า ผมขอเลือกฟุตบอลดีกว่าครับเพราะผมรักมันมากกว่า ผมมีความสุขมากกว่ากับการเล่นฟุตบอลพอเปิดมาแบบนี้ครับตอนแรกเด็กชายลาซุสฮอยลุนก็รู้สึกเอ๊ะมันจะ มันจะเป็นไปได้ไหม เพราะเส้นทางของการเป็นนักว่ายน้ำระดับเยาวชนเนี่ยมันกำลังแบบไปได้สวยเลยครับแต่ผลลัพธ์ที่มันออกมาก็คือครอบครัวโอเคเลยครับและโดยเฉพาะคุณพ่อก็คืออเดอร์สฮอยลุนเพราะอย่างน้อยที่สุดครับคุณพ่อเนี่ยเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับแม้ว่าจะเล่นอยู่ในลีกระดับรองของเดนมาร์กก็ตาม แต่พอได้ยินว่าสุดท้ายแล้วลูกเลือกที่จะเล่นฟุตบอล ไม่มีอะไรเป็นข่าวดีไปมากกว่านี้อีกแล้วครับอันเดอร์สฮอยลุนเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าจริงๆแล้วผมรู้ครับว่าลูกชายของผมเนี่ยมันมีพรสวรรค์ในด้านของฟุตบอล โดยเฉพาะเท้าซ้ายครับ เวลาผมเล่นฟุตบอลกับลูกเตะบอลให้หรือโยนบอลให้เนี่ยลาสมุสจะใช้เท้าซ้าย control ลูกบอลได้อย่างเนียนกริบเลยครับ และทำให้ดีกว่า เด็กร่วมรุ่นด้วยซ้ำไปและ มันก็ทำให้มีความหวังได้ครับเพราะยิ่งถ้าคุณเป็นนักเตะถนัดซ้ายซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่มันหายาก ถ้าได้รับการฝึกซ้อมการพัฒนาอย่างจริงจัง น่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ที่สำคัญไม่ใช่แค่ราสมุสคนเดียวครับน้องชายของเขาอีกสองคนคือออสการ์และเอมิลก็เห็นพ้องต้องกันครับว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลด้วย คราวนี้ก็เลยได้เป็นเซตใหญ่เลยครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสามพี่น้องฮอยลุนเนี่ยก็เล่นฟุตบอลด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆดัดแปลงชั้นใต้ดินของบ้านเนี่ย ให้เป็นห้องซ้อมฟุตบอลขนาดย่อมๆครับหกคูณสิบเมตร แต่ความสูงเพดานเนี่ยไม่ถึงสามเมตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กสามคนทำได้ก็คือออกกฎครับว่า ห้ามเล่นลูกโด่งห้ามกระโดดโหม่ง เล่นบอลบนพื้นเท่านั้น มันเหมือนเป็นการฝึกทักษะในพื้นที่แคบๆในการใช้เท้าออกบอลต่อบอลจ่ายบอลแม่นยำหลังจากนั้นเส้นทางของเขาก็เริ่มเดินหน้าครับกลายเป็นซ้ายพรสวรรค์ที่ถูกพูดถึง ในสโมสรระดับท้องถิ่นนั่นก็คือฮอสโฮมอุสลอตก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับบรอนบี้ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โฮเบกอีกทีหนึ่งครับซึ่งระหว่างการเติบโตตรงนั้นครับฮอยลุนพยายามมองขวัญใจของเขาเป็นเป้าหมายหลักนั่นก็คือนิคลาสเบนเนอร์ครับอดีตกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กถึงแม้ว่าในภาพจำของแฟนบอลอื่นๆอาจจะมองว่านิคลาสเบนเนอร์เป็นกองหน้าที่ไม่ได้ดูดีอะไรหรือโดดเด่นอะไรครับถูกเรียกด้วยคำเสียดสีว่าท่านหลอดทำอะไรก็ ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะฮะแต่สำหรับคนเดนมาร์กนะครับเบนเนอร์คือ หัวหอกเบอร์แรกของทีมชาติและยืนระยะมาอย่างยาวนานจึงไม่น่าแปลกใจของการเป็นขวัญใจเด็กๆท้องถิ่นหลังจากนั้นครับ โอกาสจากทีมใหญ่ก็มาถึงนั่นคือ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับสุดท้ายเนี่ยฮอยลุนได้ย้ายไปอยู่กับทีมเมืองหลวงตอนอายุย่างสิบห้าปีครับและเขาก็สร้างผลงาน โดดเด่นอย่างทันทีครับเขาถูกเรียกขึ้นไปซ้อมกับชุด ยู สิบเก้า เล่นข้ามรุ่นไปเลยครับส่วนน้องชายอีกสองคนก็ถูกดึงตัวมาร่วมทีมด้วยครับแล้วก็ถูกผลักดันขึ้นสู่ชุด ยู สิบเจ็ด วันเวลาผ่านไปครับจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ฮอยลุนถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ถึงแม้ว่าโอกาสลงเล่น จะน้อยครับถูกเปลี่ยนเป็นตัวสำรองลงสนามแค่ห้านัดแต่ภาพจำของผู้คนในตอนนั้นเนี่ยคือเด็กหนุ่มดาวรุ่งคนหนึ่งครับที่ดูทะเยอทะยานมีบุคลิกโดดเด่นกระตุ้นรุ่นพี่ปลอบประโลม แสดงความเป็นผู้นำอย่างคาดไม่ถึงครับแต่ว่าในช่วงท้ายซีซั่นครับเขาก็มีการบาดเจ็บถึงขั้นว่าโดนหามส่งโรงพยาบาลเลยนะครับแต่โชคยังดีครับด้วยสภาพร่างกายของเด็กวัยหนุ่มนะฮะมันก็ฟื้นตัวได้เร็วและซีซั่นถัดมาครับ ถือว่าเป็นปีแจ้งเกิดได้เลยครับ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ฮอยลุนได้โอกาสลงเล่นในถ้วย ยูฟ่า ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเป็นถ้วยระดับสามในชิงแชมป์ทั่วยุโรปที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งขึ้นมาใหม่ครับโคเปนเฮเกนเนี่ย ไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับแพ้ต่อ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนแต่ในรายการนั้นครับฮอยลุนยิงถึงห้าประตูและมันก็เพียงพอที่ทำให้ผู้คนท้องถิ่นในเดนมาร์กเนี่ยโดยเฉพาะสื่อมวลชนหันมาจับตามองครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่เขาได้รับอย่างสม่ำเสมอในฟุตบอลทั่วยุโรปกลับไม่ได้แปรผันกับฟุตบอลลีกในประเทศเลยครับเพราะสุดท้ายเมื่อกลับไปเล่นเกมลีกเขายังกลายเป็นตัวสำรองอยู่ดีครับมันถึงขั้นว่าเกิดความแตกหักกันขึ้นเพราะคุณพ่อนะครับอันเดอร์ส ฮอยลุนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยควรมีเวลาในการโชว์ผลงานความเป็นเพชฌฆาตในสนามมากกว่านี้ไม่ใช่แค่สิบห้านาทีที่โค้ชทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ส่งผลดีเลยครับแม้ว่าลูกชายผมจะอายุเป็นแค่ สิบเจ็ด สิบแปด แต่ก็ยังต้องการพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ยิ่งถ้าคุณไปปิดกั้นโอกาสเด็กมันจะเป็นการทำลายดาวรุ่งคนหนึ่งได้เลยไม่ต้องสืบครับถ้าคุณพ่อมาแสดงว่าเห็นโจมตีต้นสังกัดแบบนี้ก็อยู่กันยากสุดท้ายครับมันมีข้อเสนอมาจากสตอร์มกราสครับหนึ่งในทีมดังของออสเตรียยื่นข้อเสนอเข้ามา หนึ่งจุดแปด ล้านยูโรครับและมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอาจจะไปถึง สองจุดห้า ล้านยูโรโคเปนเฮเกนรับข้อเสนอทันทีครับ เช่นเดียวกับ ราสมุส ฮอยลุนและเขาก็ได้โอกาสย้ายไปเล่นในลีกของออสเตรียในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับเดือนมกราคมและคราวนี้ครับมันเหมือนปลดปล่อยทุกสิ่งอย่างครับ ครึ่งซีซั่นนั้นครับเขาลงเล่นไป สิบสาม เกมยิง หก ประตูเป็นส่วนสำคัญให้กับสตอมกราสครับในช่วงการบดบี้ไล่แย่งแชมป์กับเรดบูลซาบวกแม้ว่าสุดท้ายจะไม่ทันนะครับ จบที่รองแชมป์แต่ก็ทำให้บรรดาสื่อมวลชนของลีกออสเตรียนั้น ชื่นชมอย่างมากและก็ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์อาจจะเป็นเพราะว่ามาจากแถบสแกนดิเนเวียเหมือนกัน และฮาแลนด์ก็เคยเล่นอยู่ในออสเตรียเหมือนกันกับเรดบูลซาบวกนั่นแหละครับแต่ถ้าเราลองพินิจพิจารณาดีๆครับฮอยลุนส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับแล้วก็มีความปราดเปรียวมีความเร็วมีความคมในการจบสกอร์ รวมถึง skill การเลี้ยงบอลที่ดีด้วยซึ่งหนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้เขาแจ้งเกิดกับสตอมกราสได้นั่นเป็นเพราะว่าวิธีการเล่นของสตอมกราสเนี่ยเล่นบอลบนพื้นครับแล้วก็เดินเครื่องเกมรุกไปข้างหน้าด้วยการต่อบอลมันแตกต่างจากวิธีการเล่นของโคเปนเฮเกนครับที่เน้นในเรื่องของการเล่นบอล direct มากกว่า เปิดยาวจากหลังขึ้นไปหน้าข้ามไปข้างหน้าแล้วก็เน้นตั้งรับเพื่อสวนกลับซึ่งรูปแบบแรกเนี่ยมันอาจจะเหมาะสมกับฮอยลุนมากกว่าและทำให้เขาแจ้งเกิดได้ทันทีในการลงเล่นลีกของออสเตรียและพอจบฤดูกาลเท่านั้นแหละครับบรรดาหลายทีมในลีกของยุโรปก็ให้ความสนใจสุดท้ายกลายเป็นอตาลันตาครับที่ประสบความสำเร็จคว้าตัวไปร่วมทีมได้ สิบเจ็ด ล้านปอนด์หลังจากเปิดตัวนะครับจาเปโร กัสเปรินีครับ กุนซือสมองเพชรของอตาลันตาเนี่ยเปิดเผยถึงลูกทีมคนใหม่ของเขาครับบอกว่าฮอยลุนมีการ sprint ด้วยพลังงานเหลือล้นครับมีความแข็งแกร่ง เทคนิคยอดเยี่ยมและเขายังมีช่องว่างในการเติมศักยภาพอีกมากมายแน่นอนเขาทำให้ผมนึกถึงเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ความเร็วของเขาเนี่ยวิ่งหนึ่งร้อยเมตรในเวลาสิบเอ็ดวินาทีนะครับเรื่องความสูงก็ไม่มีปัญหาเพราะศูนย์ถ่วงยิ่งต่ำก็ยิ่งดีผมหมายถึงว่าต่อให้ไม่ได้สูงแบบเป็นยักษ์ปักหลันแต่ถ้ามี balance ที่ดีก็สามารถเล่นได้กาสเปรินีทิ้งท้ายนะครับบอกว่าเมื่อเด็กคนนี้มาอยู่ในมือผมเขาจะมีอนาคตที่สดใสแน่นอนเรียกว่าอวยเต็มสูบครับแต่กาสเปรินี ก็พิสูจน์อีกครั้งครับว่าการดึงบรรดานักเตะดาวรุ่งเข้ามาปลุกปั้นจากดินกลายเป็นดาว เขาทำมาแบบหลายต่อหลายคนครับเอาแค่เฉพาะกองหน้าของอาตาลันต้านะครับลุยส์มูเรียลหรือแม้กระทั่งปาปูโกเมส ผ่านมือของกาสเปรินีมาหมดแล้วแล้วกับฮอยลุนเขาทำได้แบบนั้นจริงๆครับ แม้ว่าจะต้องสร้างแนวรุก gen ใหม่ขึ้นมา โดยมีฮอยลุนครับยืนปักหลักตรงกลาง ขนาบข้างด้วยตัวริมเส้นอย่างทูนคูไมเออร์และอเดโมลาลุกมันปรากฏว่าเล่นเข้ากันแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยครับ ยิงรวมกัน สามสิบห้า ประตู แบ่งเป็นของลุคแมน สิบห้า ประตู คูไมเออร์ สิบ ประตู เท่ากับราสมุส ฮอยลุน สิบ ประตู ซึ่งจำนวนตัวเลขในการยิงประตูอาจจะถูกมองว่า อ้าว ก็ยิงไม่เยอะนี่ ไม่ได้เป็นดาวซัลโวอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามองในรายละเอียดครับ มันน่าสนใจครับ เพราะนอกจากการจบสกอร์แล้วนะครับ สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาก็คือ แท็กติกวิธีการเล่น ของฮอยลุนเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าที่พร้อมจะถอยลงมาเพื่อเชื่อมเกมจากแดนกลางหรือขยับไปด้านข้าง เหมือนเป็นตัววิ่งหลอกล่อให้เพื่อนร่วมทีมนั้นได้มีพื้นที่มีโอกาส เข้าสู่กรอบจุดโทษหรือยิงประตูได้ มันก็คือการเล่นของ False Nine ในยุคปัจจุบัน ยุคลูกหนังสมัยใหม่เนี่ยแหละครับ ซึ่งถ้าเรามองเชื่อมกันนะครับ วิธีการเล่นในแนวรุกกองหน้าตัวเป้าในยุคของ ErikTenHag ก็มักจะเป็นแบบนั้นครับ แม้กระทั่งตอนที่มีวอลส์เวคฮอสก็มีหลายช่วงหลายเวลาครับที่เวคฮอสนั้นถอยลงมา เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่คราวนี้ครับ ถ้าดีลนี้มันเกิดขึ้นจริงครับ ฮอยลุนจะตอบโจทย์ในการยืนตัวเป้าในยุคใหม่ที่สามารถเล่นเป็น False Nine ได้ มีส่วนร่วมกับเกมได้ คอยเชื่อมให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ และเปิดพื้นที่ตัวด้านกว้างนะครับ ถ้าเรานึกภาพตามแบรดฟอร์ด ซานโช แอนโทนี สามคนนี้จะได้ผลประโยชน์มากขึ้นแน่นอนครับ กับการมี ราสมุส ฮอยลุนนั้นเล่นอยู่ในทีมเดียวกัน ส่วนไอ้คำเปรียบเทียบที่บอกว่าเป็นนิวฮาลันด์มันก็พิสูจน์ในตัวของเขาเองอยู่แล้วครับว่า สุดท้ายแล้ววิธีการเล่นของฮอยลุนกับฮาลันด์อาจจะมีความแตกต่างกันครับ ฮอยลุนไม่ได้สูงใหญ่ หรือเป็นตัวจบสกอร์ตัวเป้าอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่จะเป็นแนวรุกที่มีส่วนร่วมกับเกมครับ และเล่นเป็นทีม ซึ่งไอ้คุณสมบัติตรงนี้ครับ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ ErikTenHag นั้นสนใจ และอยากดึงตัวมาร่วมทีม ที่เหลือหลังจากนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า จะเป็นจริงอย่างที่แฟนปีศาจแดงคาดหวังไว้หรือเปล่า ซึ่งถ้าได้เข้ามา ก็น่าสนใจครับ กับเด็กที่อายุยังไม่ ยี่สิบ ปีเต็มด้วยซ้ำครับ กำลังจะได้โอกาสจากสโมสรนั้นยิ่งใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิ่งหนึ่งที่เราสามารถพูดได้ก็คือ นั่นหมายความว่าเด็กคนนี้ ก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะฉะนั้น สาวกปีศาจแดง รอคอยด้วยความอดทนครับ ว่าจะเกิดดีลนี้ขึ้นหรือเปล่า ลองแสดงให้เห็นเข้ามาได้ครับว่า อยากได้ไม่อยากได้ ชอบไม่ชอบแบบไหนอย่างไรบ้าง หรือถ้าไม่ใช่ฮอยลุน อยากได้ใครครับ สำหรับกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถึงตรงนี้ถ้าชื่นชอบวันนี้ของเรานะครับ ฝากกด subscribe หน่อยละกันครับ และก็มีช่องทางในการสนับสนุนโดยตรงนะครับ Super Thanks ให้กับ Main Stand Thailand ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ